สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักชาวราศีพิจิก เรามาดูกันว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Moon ค่ะ ว้าว Ten of Pentacles นะคะ ใบแรกก็สงสัยแล้วว่าทำไมชาวราศีพิจิกขึ้น The Moon คุณเห็นไหมว่าพระจันทร์สอดส่อง ออร่าสวยงามมากๆเลยนะคะขนลุกเลยทีเดียว แต่ intuition ของคุณนั้นตัวตนของคุณนั้นคือ อยู่ในแห่งอยู่ภายใต้แสงจันทร์นี้ด้วยความเชื่อความศรัทธาในความรักที่จะได้แต่งงานมีลูกนะคะ แล้วก็ ต้องการมีความรักที่ความรัก Ten of Pentacles 10 เหรียญ ความรักแบบมั่นคง มั่งคั่ง มีบ้าน มีรถ มีลูก แต่งงานสร้างครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้น จงเชื่อในความรักของคุณ ความรักที่ ส่งเสริมกันและกัน ไปจนถึงการแต่งงานสร้างครอบครัว มีลูก มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีทุกอย่างพร้อม มี รักเดียวใจเดียวซึ่งกันและกัน เป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนซึ่งกันและกัน คุณจะต้องใช้ ความรู้สึกอารมณ์ความฝันของตัวคุณเอง เป็นที่ตั้งในความรัก แต่ คุณจะต้องมองความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างช้าๆ แล้วก็ใจเย็นๆ ห้ามรีบร้อนในความสัมพันธ์ ทำไมถึงบอกว่าต้องใจเย็นๆ เพราะว่าขึ้นเป็น10เหรียญเกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต้องเป็นความรักที่ ความรักแบบผู้ใหญ่ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน สู้ชีวิตไปด้วยกัน ไม่มีที่จะดึงคุณลงสู่อะไรที่ตกต่ำหรือว่าย่ำยีคุณ จะต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ และก็จะต้องไม่รีบร้อน ต้องไม่อะไรที่มันแบบรวดเร็วไปมา จะต้องดูกันไปอย่างช้าๆ แล้วก็ใจเย็นๆ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอะไรที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือควบคุมได้แน่นอน มีพื้นที่เขาแล้วก็พื้นที่เรา คุณกำลังได้พบเจอคนที่เข้ามาเป็นคนที่ดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต หรือบางท่านกำลังได้เจอคนที่เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันจริงๆนะคะ จนถึงบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว มีความมั่งคั่งกำลังที่จะได้คู่ชีวิตที่ส่งเสริมคุณในทุกๆด้านนะคะ ไม่ใช่คู่ที่ทำให้คุณรู้สึกตกต่ำเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีคู่ช้า คู่แท้ที่ช้า แต่เป็นคู่ที่ดีมากๆ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวความรักมาหลายรูปแบบนะคะ หรือว่าเคยผิดหวังเสียใจในความรักความสัมพันธ์ แต่ใน intuition ลึกๆของคุณแล้ว คุณเชื่อในความรักที่เป็นคู่บุญบารมีด้วยกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น คุณกำลังจิตวิญญาณความรู้สึกของคุณกำลังออกตามหาความรู้สึกความรักแบบนั้น ไพ่ The Moon แล้วก็ Ten of Pentacles คือซ้ายกับขวาเห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันเหลือเกิน เพราะในจิตใจของคุณอบอวลไปด้วยการที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเอง มีความสุขพลังงานของตัวคุณเอง คุณอาจจะมีอารมณ์ความหวั่นไหวอ่อนไหวบางอย่างว่าคุณอาจจะไม่มีรักแท้หรือว่าคุณจะไม่เจอคนคนนั้นแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าสันโดษนะคะ เดินคนเดียวอยู่บนเส้นทางของชีวิต แต่จริงๆแล้วอีกฟากฝั่งหนึ่งของ ความเชื่อลึกๆของคุณ คุณต้องการคนที่เข้ามาเป็นผู้นำชีวิตให้กับคุณ ได้แต่งงานมีบ้าน มีลูกน้อย มีต้นไม้ใหญ่ๆ มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิต มีเป็นเสาหลักของกันและกันที่จะเติบโตกันจนกระทั่งบั้นปลายของชีวิตจนกระทั่งไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้ขึ้น The Moon เกิดขึ้น คุณต้องเชื่อมั่น ในตัวเอง ออกตามหาความรักของคุณค่ะ Queen of Pentacles สวยงามมากๆเลย ชาวราศีพิจิก ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Five of Wands The World สวยงามมากๆค่ะ คุณรู้ไหมว่า Queen of Pentacles ราชินีเหรียญผู้ ทรงสง่างามผู้เลอค่ามากๆเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณมีความฝันในเรื่องของความรักแท้ที่เกิดในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ แต่งงานมีลูกมีเต้าด้วยกัน แต่ในระหว่างทางที่คุณกำลังเดินนี้ ขอให้คุณโฟกัสการงานการเงินของคุณ ขอให้คุณจงมั่นใจว่าสิ่งที่คุณมีนั้น คุณจะได้เจอความรักที่ล้ำค่ามากๆ เพราะว่า Ten of Pentacles กับ Queen of Pentacles 10 เหรียญราชินีเหรียญล้ำค่าล้ำค่ามากๆ กับสิ่งที่คุณจะได้รับ คือคุณกำลังได้รับความรักแท้ รักที่ เขาจะเข้ามาพังทลายหัวใจของคุณ Five of Wands และพาคุณไปสู่ The World การกำเนิดเกิดใหม่ของการแต่งงานสร้างครอบครัว การมีบุตรแล้วก็มีลูกด้วยกัน และคนคนนี้เป็นความรักครั้งใหม่ แค่ คุณเชื่อมั่นในหนทางของคุณ คุณโฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของคุณ และคุณออกไปสู่ ออกไปสู่โลกใบใหม่ของการใช้ชีวิต อาจจะเป็นออนแอปพลิเคชันหาคู่ เพราะว่า The World ขึ้นเป็นออนไลน์ทางไกลแบบนี้ หรือคุณอาจจะได้ทำธุรกิจใหม่ หรือว่าออกไปสู่การเดินทางไกลโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าการทำสิ่งใหม่ๆ การออกไปจาก comfort zone ของตัวเอง คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น และคุณจะพบเจอความรักครั้งใหม่ของคุณ แต่ถ้าคุณปิดกั้นขังตัวเอง คุณจะไม่ได้เจอความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณมีคู่แท้ จงรักและก็เคารพตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีคู่ไม่จริง คุณมีคู่แท้ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าที่จะเปิดใจที่จะออกไปสู่ พังกำแพงตัวเองไหม ออกจากอะไรเดิมๆของตัวเองเพื่อก้าวเข้าไปสู่อะไรใหม่ๆหรือเปล่า เพราะว่าความรักคือการออกไปตามหา ชีวิตคือการออกไปใช้นะคะ แต่ไม่วิ่งตามความรัก เมื่อคุณออกตามหาความรัก ความรักจะวิ่งเข้าหาคุณเองค่ะ ความรักของชาวราศีพิจิกอะไรกำลังจะเกิดขึ้น Knight of Wands คุณกำลังเจออัศวินไม้เท้า ที่รอคอยเข้ามาในชีวิตของคุณ คอยคุณเปิดใจ เพราะว่าคนคนนี้เป็นผู้นำของความไล่ล่า แล้วก็เป็นผู้นำครอบครัว และเป็นคนที่มี passion ไม่กลัวสิ่งใดเลย พร้อมที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณ สวยงามมากๆค่ะ และถ้าคุณได้เจอเขาแล้วบอกเลยค่ะว่า ความรักระหว่างคุณและเขามีหนทางการเดินความสัมพันธ์ไป จนกระทั่งแต่งงานนะคะ มีลูกด้วยกัน แต่ในระหว่างทางอาจจะมีความเจ็บความกลัวความเสียใจเกิดขึ้น อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน แต่วันเวลาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าคุณและเขาคือคนที่ใช่อย่างไรก็จะใช่ Three of Swords ความเจ็บปวดเสียใจ ความวิตกกังวล The High Priestess The Emperor Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine Temperance นั่นหมายถึงว่า คนสองคนเคยมีอดีตเจ็บปวดและเสียใจมาก่อนในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะย้ำคิดย้ำทำไม่กล้าที่จะออกไปกับความเจ็บความเสียใจ ด้วยความที่ผิดหวัง ด้วยความที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามีใครมาพูดว่าคุณไร้คู่อะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าอย่ามีความเชื่อแบบนั้นเลย ขอให้คุณรู้สึกว่าการออกไปใช้ชีวิตในทุกๆวันมันสร้างความสุขให้กับคุณ พลังงานของคุณ คุณสามารถรู้ได้ด้วย intuition ของคุณว่าคุณกำลังได้พบเจอใคร The Emperor คุณกำลังเจอ Divine Masculine ที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าความหยินหยางในตัวตนระหว่างคุณและเขาความแตกต่าง จะนำพาให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้ สิ่งที่ มันขึ้นพลังงาน 11 11 นะคะ คนคนนี้มีความแตกต่างจากคุณ คนคนนี้มีพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร คุณจะรู้สึกว่าปลอดภัย อบอุ่น เพราะว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีเสน่ห์ เพราะว่าเป็น The Emperor ที่มีความเป็นผู้นำ มีความเก่ง มีความสามารถรักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่ รักคือรักมากๆเลยนะคะ และคุณอาจจะไป ได้คำปรึกษาอะไรจากใครมาหรือว่าใครมาดูอะไรให้กับคุณ แต่คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าคุณกำลังเจอรักแท้ที่ใช่ แต่คุณต้องออกตามหาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลจากคุณและมีความแตกต่างจากคุณมาก และเขาก็อาจจะเคยเจ็บและเสียใจเหมือนที่ผ่านมาระหว่างคุณและเขา ด้านหลังเป็น Two of Wands จงกล้าที่จะก้าวออกไปนะคะ ปรับสมดุลชีวิตของตัวคุณเองก่อน เช่นคุณอาจจะเป็นคนที่อิ่มตัวประสบความสำเร็จหรือว่า success อะไรแล้ว ถึงจะได้เจอเขาคนนั้นก็ได้เช่นกัน และเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามหาสมดุลชีวิตของตัวคุณเองเจอ และเมื่อคุณพร้อมบางสิ่งบางอย่างในชีวิต จะทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ ขอ Romance Angel ของราศีพิจิกค่ะ Trust เชื่อใน สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อและศรัทธาค่ะ อย่างที่พูดไป แล้วคุณจะได้พบเจอพบรัก attraction คุณดึงดูดความรักเข้ามา คุณรู้ว่าคุณจะได้เจอความรัก แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าสับสนว่า เอ๊ะ คุณจะเจอเขาได้ยังไง อะไรเมื่อไหร่ ขอให้คุณเปิดโอกาสค่ะ อย่างที่บอก ยุคสมัยนี้เปลี่ยนไป แอปพลิเคชันหาคู่เป็นตัวเลือก และการเดินทางสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้พบเจอเขาคนนั้น แต่คุณจะต้องเรียนรู้เขาแบบพื้นฐานความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็มองไปยาวๆ ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แบบผู้ใหญ่จริงๆ เพราะว่าคุณกำลังเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ แล้วก็ ขอคำตอบของชาวราศีพิจิกในความรัก The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น trust ขึ้นมา2ใบเชื่อ และถ้าเกิดเจอกันแล้วหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะ มีอะไรกันที่รู้สึกว่า มี passion ความอีโก้ต่อกันและกัน เดี๋ยวสถานการณ์มันจะเคลียร์ มันจะคลี่คลาย พอมันเกิดเรื่องของการ temperance การกลับมาเบรกความสัมพันธ์เพื่อที่จะได้ดูว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเราใช่หรือไม่ใช่ เราจะไปต่อกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น trust 2 ใบเลยค่ะ เชื่อว่าคุณจะได้เจอคนรักคนดีๆและคู่ชีวิตที่ใช่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ